ารเคลื่อนที่เราต้องทำให้ตัวเราเนี่ยมันยืดหดได้เหมือนกับย่อขยาย
อืม
ย่อขยายเนี่ย เวลามันผลิตมันก็ผลิตความร้อนเนาะ
อืม
แต่เวลาเราจะให้ร่างกายเราทั้งตัวทำงานแบบย่อขยายเราก็แค่ยืดหดร่างกายก็คือยืดแขนเหยียดแขน ยืดขาเหยียดขายืดตัวเหยียดตัวมันก็เป็น beginning แล้วเห็นไหม
อืม อืมอืมอืม
จังหวะที่เรายืดหดนั่นแหละครับ จังหวะนี้มันเกิดการเสียดสีของสองสิ่ง ในแขนในขาในตัวเราอ่ะ
อืม
มันมีช่องว่างอยู่ ไอ้ช่องว่างนี้แหละครับมันปล่อยการกระพริบออกมา
อืม
ไอ้การกระพริบเนี่ยถามว่ามันกระพริบได้ยังไง มันก็ไปเผาขยะเปียกขยะแห้งในตัวเรานั่นแหละ
อืม
เคยเห็นกองขยะที่มันมีแต่ควันไหมแต่มันร้อนอยู่ภายในอ่ะ
อืมมันละอุอยู่
เราก็แค่เอาไม้ไปเขี่ยไม่ให้ขยะมันสุมอ่ะสักพักเดี๋ยวมันก็จะเกิดประกายมันก็จะเกิดเปลวเพลิง มันก็จะสามารถ เกิดเพลิงมันเพลิงก็จะทำให้มีความร้อนขึ้นมาเอง
อืม
เห็นไหม
อืม
นึกออกปะนั่นแหละขยะเปียกขยะแห้ง
นึกออก
ถ้าเปรียบเป็นขยะเปียกขยะแห้ง ไอ้ที่มันเป็นควันนั่นแหละครับคือเวส คือของเสียที่มัน
อืม
ไม่สามารถออกจากตัวเราได้ แต่ถ้ามันเผาไหม้หมดจด มันก็จะกลายเป็นขี้เถ้าเป็นถ่านไป
มันจะใช้เวลานานไหม
เห็นไหม ก็เท่ากับยาชื้นที่เราขับออกมานั่นไงเราตัวเท่าไหร่
โอ้ อืมอืมอืม
ที่เราทำในแต่ละวันน่ะนี่อย่าลืมนะว่าเราเพิ่งมารู้วิธีการทำนะ
อืม อืมอืม
ก็ต้องถามจุมตรีว่าจุมตรีตัวหนาเท่ากับเท่าไหร่อยู่ตอนนี้เมื่อเทียบกับตอนเมื่อปีที่แล้วเอาปีต่อปีเทียบกันไปเรื่อยๆถอยหลังปี
อืมอืม
เมื่อก่อนเด็กมันขวบมันเดือน แล้วก็เป็นปี ตอนนี้มัน67ปีมันก็สะสมเท่ากับช่วงปีของการที่เราอยู่นาน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะถอยหลังไป กำจัดหรือว่าเผาเวสหรือเผาขยะเปียกขยะแห้งอย่าลืมว่าเราทานอะไรมาบ้างทั้งวิทยาศาสตร์และธรรมชาติก็คือถ้าเป็นธรรมชาติมันเผาไหม้ได้หมด
อืม
แต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์มันเผาไหม้ไม่ได้ด้วยอุณหภูมิของตัวเราเพราะมันร้อนไม่พอ
อืม
คำว่าร้อนไม่พอตรงนี้มันจะต้องร้อนในระดับ ในนิวเคลียส ก็เรียกร้อนในระดับไข่แดง ความร้อนของเราเนี่ยมันร้อนได้ในระดับของไข่ขาวและหรือเปลือกไข่
อืม
มันไม่สามารถทำความร้อนให้ถึงจุดศูนย์กลางของ ความไม่ร้อนได้หรือในนิวเคลียสหรือในช่องว่างของไข่แดง